เอาละครับท่านผู้ชมครับผมเจ้าชายตำบักหุ่งเอกชนะชุติยานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องตำบักหุ่งนะฮะวันนี้พาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอ ราชดำเนินจังหวัดราชบุรีบ้านหนองสลิด ตำบลดอนกรวย มีที่ไหนเข้าไปรายงานจังหวัดก่อนแล้วค่อยมารายงานหมู่บ้านนะฮะมีที่นี่ที่เดียวครับ <laughs> วันนี้มีเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากกินมะพร้าวไม่จะว่าจะเป็นน้ำหอมหรือไม่น้ำหอมนะฮะอยากได้รสชาติที่อร่อยนะครับเคล็ดลับดีๆตรงนี้ ไม่ใช่ผมรู้แต่เป็น ผู้ใหญ่สมควรกับท่านผู้ช่วยสมคิดครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่สมควรแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ครับ
ทริคและเคล็ดลับการกินน้ำมะพร้าวในสวนให้อร่อย
ตอนนี้กี่โมงพี่เอก ดูเวลาด้วย
สิบโมงกำลังจะเข้าสิบเอ็ดโมง
อ่ะกินได้
ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนั้น
รสชาติจะดีจะหวานจะหอม
อ้าวถ้ากินตอนเช้าล่ะ
เย็นไป
ถ้ากินตอนบ่ายล่ะ
ร้อนไป
เวลากินที่เหมาะสมสำหรับในสวนหรือเอาวันสดๆเนี่ยต้องสิบโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมง
ใช่
เพราะอะไร
เพราะกินแล้วจะหอมหวานรสชาติดีสุด
ดีเยี่ยมอร่อยรสชาติดีอ้าวถ้างั้นบุกครับ
ผู้ช่วย อ่า
เอาอีกแล้ว ผู้ใหญ่จัดการอีกแล้วครับ ผู้ใหญ่เขาใช้ผู้ช่วยเขาบอกเอาผู้ช่วยผู้ช่วยใช้ผู้ใหญ่กับคืนผู้ใหญ่จัดการผู้ใหญ่ได้จัดการเลยนะฮะเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ต้องเสียสละเนาะ
ใช่ ต้องทำได้ทุกอย่าง
ครับ โอ้โห อันอันอันนี้ถือว่าเกรดเอเลยใช่ไหมครับลูกนี้
ใช่ครับผม เนี่ย
ตอนนี้เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยอยู่ลูกละเท่าไหร่ครับตอนนี้จากสวนเรานะ
จากส่วนผมตอนนี้สิบสี่บาท
ที่เห็นตอนนี้เลย
ครับ
ครับ
อ้าวน้ำกระจาย
โอ้โห น้ำกระจายเลย
แป๊บ
โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิดูดิดูดิ
นี่ครับเนื้ออย่างนี้สุดยอด
เขาบอกว่าห้ามกินเนื้อตรงนี้นะ
ปากแกบอล ผมขอ
เอ่อเขาเขาเรียกว่าปากจัด
ผมขอ
ผมขอกัน ผู้ใหญ่ผมยกเลยนะ
อ่าครับผม
ยกสด
อ่า
ผู้ใหญ่มันหอมขนาดนี้เหรอ
ครับผม
มันไม่ร้อนไม่เย็นมันพอดี
ใช่ ใช่
สิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงดีที่สุด ลูกนี้ผมขอนะ
ได้เลยครับจัดไป
ตากล้องหรือคนอื่นค่อยค่อยค่อยแบ่งกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตากล้อง
จำไว้ท่านผู้ชมครับ สูตรเด็ดของผู้ใหญ่สมควรกับผู้ช่วยสมคิด กินน้ำมะพร้าวจากสวนให้ดีที่สุดต้องสิบโมงไม่เกินสิบโมงอร่อยหอมหวานเด็ดเยี่ยมจริง สุดยอดครับ
ชื่นใจ
ชื่นใจมาก ขอปากจัดก่อน